สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card ตอบคำถามที่ฝากไว้ค่ะว่าเขาจะเลือกเราไหมค่ะ กติกานะคะมีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือกองที่สาม ตั้งสมาธิและเลือกมาหนึ่งกองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่ The Hierophant และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น King of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เขามีโอกาสที่จะเลือกคุณค่ะ การคบกันระหว่างคุณกับเขานะคะ จะนำทางไปในทางที่ดีนะคะ มีความมั่นคงและพัฒนาเป็นคนรักได้ในที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Wands นะคะ มี Three of Wands และใบสุดท้ายค่ะ เป็น Six of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คุณกับเขามี passion ต่อกันค่ะ แต่ว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะเหลือเกินนะคะ บางคนเนี่ยรอกันมานานแล้วนะคะ Six of Swords บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะอยากปล่อยมือจากเขาแล้วก็ได้ค่ะ การที่จะอยู่หรือจะไปนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The Emperor ค่ะ อีกใบหนึ่งเป็น Three of Swords และใบสุดท้ายเป็น Judgment ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณในที่สุดค่ะ Three of Swords บ่งบอกถึงภาวะอกหักเสียใจนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นรักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คู่กันนะคะ ในมุมนี้นะคะ ลูกตาลมองว่าการที่คุณกับเขาเจอกันนะคะ Judgment บ่งบอกว่ามันเป็นเวรกรรม มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมาเจอนะคะ The Emperor บ่งบอกว่าการที่ผ่านพ้นเรื่องของอุปสรรคปัญหาในครั้งนี้ค่ะ จะทำให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ขอให้คุณเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะคะ ใครที่อยู่ในลักษณะของมือที่สามนะคะ ขอให้เรียนรู้เดินออกจากสถานะมือที่สามออกมานะคะ แล้วก็เรียนรู้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอรักดีๆในอนาคตนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ